ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยครับ ให้กับ 2 ฮีโร่ของเราหน่อยแล้วกันนะครับ ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็อังเดรโอนาน่านะครับ จาก 2 ตัวตลกของใครหลาย ๆ คนครับ วันนี้พวกเขากลายเป็นฮีโร่ให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปต่อในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เพิ่งจบลงไปแบบสุดมันเลยนะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะทีมอย่าง FC โคเปนเฮเกนไป 1-0 ครับ โดยประตูชัยในเกมนี้ได้จากแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ จากเกมธรรมดาธรรมดานะครับที่แมนยูไนเต็ดมีโอกาสในการยิงใส่ทีมอย่าง FC โคเปนเฮเกนและกองหน้าของแมนยูก็เหมือนเดิมนะครับยิงไม่คมยิงนกตกปลาเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้กลายเป็นเกมที่สุดมันและให้น่าพูดถึงนะครับเพราะช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมแมนยูไนเต็ดครับมาได้ประตูออกนำก่อนจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ และนี่แหละครับความตื่นเต้นมันก็มาจากประตูนี้แหละครับหลังจากที่คริสเตียนอีริกเซนนะครับเปิดบอลโค้งจากทางด้านขวานะครับเข้ามาที่หัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วเจ้าตัวนะครับก็สอดตัวขึ้นมาโหม่งบอลลงพื้นก่อนหนึ่งจังหวะก่อนเด้งเข้าสู่ประตูไปนะครับก็ถือว่าเป็นประตูที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับกับประตูนี้โคตรสุดยอดว่ะ แต่อย่างไรก็ตามครับความเร้าใจดราม่านะครับดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับเมื่อช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับแมนยูมาเสียลูกจุดโทษนะครับจากที่สกอตแม็กโทมิเนไปยกเท้าสูงนะครับใส่ผู้เล่นของ FC โคเปนเฮเกนผู้ตัดสินไม่คิดมากครับชี้เป็นลูกจุดโทษทันที และหลังจากนั้นนะครับจอร์แดนลาสันลูกชายของเฮนริกลาสันนะครับอดีตนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาสารับหน้าที่สังหารจุดโทษ จากนั้นนะครับก็ยิงแล้วก็ไปติดเซฟอังเดรโอนาน่าครับเซฟได้อย่างสุดยอดนะครับกลายเป็นฮีโร่อีกหนึ่งคนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน้าตาเฉยเลยครับ นี่เลยครับหลังเซฟจุดโทษได้นะครับเพื่อนๆนี่วิ่งเข้าไปกอดกันเป็นการใหญ่เลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับช่วยเซฟสกอตแม็กโทมิเน่ไปได้อีกหนึ่งคนด้วยเลยครับ เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับโคตรมันเลยครับและมามันในช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับใครจะไปคิดเลยครับว่าเกมจืดๆในช่วง 70 นาทีแรก คงจะไม่มีอะไรให้พูดถึงมากมายครับแต่กลายเป็นว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรน่าจดจำเลยครับสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ และเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่น่าจดจำสุดๆไปเลยนะครับของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็อังเดรโอนาน่านะครับจาก 2 ตัวตลกที่หลายๆ คนหัวเราะเยาะพวกเขาบูลลี่พวกเขานะครับวันนี้พวกเขากลับมาแล้วก็กลายเป็นฮีโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปต่อในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับปรบมือดังๆครับพวกเขาสุดยอดมากๆครับเล่นดีก็ต้องชมครับ เอาละครับหลังจากนี้นะครับถือว่าเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้น่าจะได้โมเมนตัมสำคัญกลับมาแล้วนะครับโดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ทางอังเดรโอนาน่าช่วงหลังนี้ก็ถือว่ากลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เกมรับเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเหลือที่ตำแหน่งเกมรุกเลยครับหลายๆอย่างยังจูนกันยังลงไม่ลงตัวไม่เข้าที่เข้าทางครับโอกาสมีครับแต่ก็ยังจบไม่ได้ยังไม่คมพอนะครับดังนั้นเกมรุกตอนนี้ยังมีปัญหาสำหรับแมนยูไนเต็ดแต่เกมรับผมมองว่าตอนนี้เริ่มที่จะลงตัวแล้วนะครับสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับมีอะไรอยากจะชมทางแฮร์รี่แม็คไกวร์แล้วก็อังเดรโอนาน่ากันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับซูซูกิจัดหนักจัดเต็มนะครับมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อครับกับแคมเปญส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง3ต่อด้วยกันนะครับ3ต่อมีอะไรบ้างต่อแรกเลยนะครับผ่อนสบายๆครับเพราะว่า Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่2ครับมอบส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทครับให้กับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับส่วนต่อที่3นะครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษครับให้กับพนักงานเงินเดือนนะครับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki นะครับ